โวหารภาพพจน์ในวรรณคดีไทยถ้าท่องได้ครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิตเลยนะครับโวหารภาพพจน์เนี่ยก็คือการเขียนหนังสือด้วยถ้อยคำแต่ว่าทำให้เรามองเห็นเป็นภาพเป็นศิลปะในการประพันธ์หนังสือของนักประพันธ์นะครับ และนี่คือบทท่องจำของคุณครูนะครับ เปรียบเทียบโวหารอุปมาสวยเหมือนนางฟ้าร้อนดั่งเปลวไฟอุปลักษณ์เปรียบคือเปรียบเป็นยกตัวอย่างเช่นเธอเป็นดวงใจสัตพจน์เลียนเสียงธรรมชาติซ่าซ่าฝนสาดกรอบแกรบเหยียบใบไม้บุคคลวัตเหมือนคนทั้งสิ้นเช่นคลื่นจูบหินแผ่นดินร้องไห้อติพจน์เกินจริงโอเวอร์ฉันคิดถึงเธอทุกลมหายใจ อวพจน์กล่าวน้อยเกินจริงเงินทองทุกสิ่งบาทเดียวฉันก็ไร้นามในใช้สิ่งเด่นชี้เมืองราชบุรีเรียกเมืองโอ่งได้ สัญลักษณ์ใช้สิ่งแทนค่ากล่าวถึงดอกฟ้าคือของสูงเกินไฟปฏิภาคขัดแย้งจัดจะเช่นแพ้เป็นพระชนะเป็นมารไง โวหารอุปมานิทัศน์ขยายความให้ชัดเรื่องนิทานยกไว้ปิดท้ายคือนาฏการหมายถึงโวหารแสดงการเคลื่อนไหว ทีนี้เรามาดูการอธิบายขยายความโวหารภาพพจน์ทีละโวหารกันเลยนะครับโวหารแรกอุปมาครับ เปรียบเทียบโวหารอุปมาสวยเหมือนนางฟ้าร้อนดั่งเปลวไฟอุปมาก็หมายถึงการเปรียบเทียบเปรียบเทียบของสิ่งสองสิ่งปกติแล้วจะมีการเปรียบเทียบโดยการใช้คำว่าเหมือนดัง ราว ราวกับ ประดุจดัง ดังอย่างนี้เป็นต้นนะครับพบคำเหล่านี้อยู่ในข้อความที่ใช้เปรียบนะครับเช่นสวยสวยแบบไหนถึงจะมองเห็นภาพ สวยเหมือนนางฟ้านะครับร้อนแบบไหนร้อนดั่งเปลวไฟแล้วก็จะมองเห็นภาพนะครับขาวราวกับสำลีหรือว่าวรรณคดีไทยในบทภาคเอราวัณก็จะพบสามสิบสามเสียนโสภาเสียนหนึ่งเจ็ดงาดังเพชรรัตรูจีการเปรียบเทียบโดยการใช้คำว่าดังนะครับโวหารที่สองนะครับอุปลักษณ์อุปลักษณ์เปรียบคือเปรียบเป็นยกตัวอย่างเช่นเธอเป็นดวงใจอุปลักษณ์หมายถึงการเปรียบเทียบคล้ายๆกับอุปมานะครับแต่ว่าไม่ได้เปรียบเทียบให้เหมือนแต่เป็นการเปรียบเทียบให้เป็นหรือให้คือสิ่งนั้นๆเลยเช่นเธอเป็นดวงใจของฉันเปรียบหนักชนกคุณชนะนีคือภูผาบทนี้มาจากคำนมัสการมาตาปิตุคุณนะครับสัตพจน์ สัตพจน์เลียนเสียงธรรมชาติซ่าซ่าฝนสาดกรอบแกรบเหยียบใบไม้สัตพจน์โวหารก็คือการใช้คำเพื่อเลียนเสียงธรรมชาติเพื่อให้เวลาเราอ่านเราจะมองเห็นภาพชัดเจนนะครับเสียงฝนสาดสาดแบบไหนสาดซ่าซ่าอย่างเงี้ยนะครับเสียงเหยียบใบไม้แห้งดังกรอบแกรบหรือว่าในบทประพันธ์เช่นเสียงลิงข้างบางชะนีวะหวีดโวย กระหึ่มโหยห้อยไม้น่าใจหาย เสียงลิงข้างบางชะนีมันร้องว่าหวีดโหวยอย่างนี้เป็นต้นนะครับโวหารภาพพจน์ต่อไปครับบุคคลวัตหรือบุคลาธิสถานอันเดียวกันนะครับบุคคลวัตเหมือนคนทั้งสิ้นเช่นคลื่นจูบหินแผ่นดินร้องไห้บุคคลวัตหมายถึงการสมมุติให้สิ่งที่ไม่มีชีวิตให้สิ่งนั้นมีชีวิตมีการแสดงออกเหมือนกับมนุษย์เช่นคลื่นจูบหินอย่างเงี้ยให้คลื่นที่ไม่มีชีวิตไปจูบหินซึ่งสิ่งนี้เป็นการแสดงอาการของมนุษย์มากกว่าใช่ไหมครับแผ่นดินร้องไห้เสียงรถไฟหวีดร้องครวญครางมาแต่ไกลให้รถไฟมันหวีดร้องครวญครางนะครับซุงหลายท่อนนอนร้องไห้ที่ชายป่าก็เอาท่อนซุงเนี่ยให้เขาไปร้องไห้อย่างนี้เป็นต้นอติพจน์หรืออติพจน์อันเดียวกันนะครับอติพจน์เกินจริงโอเวอร์ฉันคิดถึงเธอทุกลมหายใจอติพจน์หมายถึงการกล่าวเกินจริงนะครับเช่นฉันคิดถึงเธอทุกลมหายใจเกินจริงโอเวอร์จริงๆนะร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือดหรือว่าในบทประพันธ์นะครับเช่นรถเอ่ยรถที่นั่งบุษบกบัลลังก์ตั้งตระหง่านกว้างยาวใหญ่เท่าเขาจักรวาลยอดเยี่ยมเทียมวิมานเมืองแมนรถอะไรจะใหญ่ขนาดเท่ากับเขาจักรวาลยอดเยี่ยมเทียมกับวิมานเมืองแมนมันโอเวอร์มันเกินจริงแบบนี้เรียกว่าอติพจน์นะครับมีอติพจน์ก็ต้องมีอวพจน์ครับอวพจน์กล่าวน้อยเกินจริงเงินทองทุกสิ่งบาทเดียวฉันก็ไร้อวพจน์หมายถึงการกล่าวน้อยเกินจริงเช่นเธอมีเงินไหมโอ้ยฉันไม่มีเงินสักแดงเดียวก็คือมันน้อยเกินจริงคอยสักอึดใจเดียวเล็กเท่าขี้ตาแมวอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนามในครับนามในใช้สิ่งเด่นชี้เมืองราชบุรีเรียกเมืองโอ่งได้ นามในนี่หมายถึงการใช้สิ่งเด่นส่วนหนึ่งเพื่อกล่าวแทนสิ่งทั้งหมดเช่นเราใช้เมืองโอ่งให้กล่าวถึงราชบุรีทั้งหมดเลยทั้งเมืองราชบุรีเลยหรือใช้เก้าอี้แทนตำแหน่งเช่นเก้าอี้รัฐมนตรีเก้าอี้นายกรัฐมนตรีอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าในบทประพันธ์จากลิลิตตะเลงพ่ายก็จะมีการใช้คำว่าว่านครรามินผลัดแผ่นดินเปลี่ยนราชเยียววิวาทชิงฉัตรคำว่าฉัตรคำนี้หมายถึงพระเจ้าแผ่นดินหรือพระมหากษัตริย์แบบนี้เป็นต้นนะครับ สัญลักษณ์สัญลักษณ์ใช้สิ่งแทนค่ากล่าวถึงดอกฟ้าคือของสูงเกินไฟ สัญลักษณ์หมายถึงการเรียกสิ่งหนึ่งเพื่อแทนสิ่งหนึ่งเป็นลักษณะของการเปรียบเทียบและการตีความ เช่นใช้คำว่าดอกฟ้าเพื่อหมายถึงของสูงใช้คำว่าสีดำเพื่อหมายถึงความชั่วร้ายนกพิราบให้หมายถึงเสรีภาพแบบนี้เป็นต้นปฏิภาคหรือปรภาคนะครับอันเดียวกันนะปฏิภาคขัดแย้งจะจะเช่นแพ้เป็นพระชนะเป็นมารไง ปฏิภาคนี่หมายถึงการใช้ถ้อยคำที่มีความหมายตรงกันข้ามหรือว่าขัดแย้งกันมากล่าวรวมกันนะครับเช่นแพ้เป็นพระชนะเป็นมารบาปบริสุทธิ์โอ้ความชังอันน่ารักต่อมาครับอุปมานิทัศน์โวหารอุปมานิทัศน์ขยายความให้ชัดเรื่องนิทานยกไว้อุปมานิทัศน์นี่หมายถึงการใช้เรื่องราวหรือว่านิทานประกอบเพื่อแนะนำโดยนัยให้ผู้รับสารเข้าใจแนวคิดนะครับเช่นนาคีมีพิษเพียงสุริโยเลื้อยบ่ทำเดโชแช่มช้าพิษน้อยหญิงโยโสแมลงป่องชูแต่หางเองอ้าอวดอ้างฤทธีอันนี้เป็นการยกเรื่องราวมากล่าวนะครับว่าคนที่เขาดีเขาเก่งจริงๆเนี่ยเขาจะไม่โชว์ไม่แสดงนะครับแบบนี้ลักษณะเช่นนี้เรียกว่าอุปมานิทัศน์นะครับ อันสุดท้ายนะครับนาฏการ ปิดท้ายคือนาฏการหมายถึงโวหารแสดงการเคลื่อนไหวนาฏการนี่หมายถึงการแสดงความเคลื่อนไหวในบทประพันธ์นะครับเช่นลมระริ้วปลิวหญ้าคาระยาบก็เป็นการบ่งบอกถึงลมพัดหญ้าคาแล้วมันก็ปลิวไปมานะครับเรือสิงห์วิ่งเพ่นโผนโจรตามคลื่นฝืนฝ่าฟองอันนี้ก็เป็นการแสดงถึงเรือสิงห์ที่กำลังวิ่งไปนะครับโจรไปตามคลื่นนะครับแทงถีบฉัดตะลุมบอนพม่ามอนตายกลาดข้าศึกศาสตร์ปืนโสมอันนี้มาจากเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายนะครับเป็นตอนที่กำลังรบกันนะครับและนี่คือการอธิบายขยายความโวหารภาพพจน์ทั้งสิบเอ็ดโวหารนะครับทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเปรียบเทียบโวหารอุปมาสวยเหมือนนางฟ้าร้อนดั่งเปลวไฟอุปลักษณ์เปรียบคือเปรียบเป็นยกตัวอย่างเช่นเธอเป็นดวงใจสัตพจน์เลียนเสียงธรรมชาติซ่าซ่าฝนสาดกรอบแกรบเหยียบใบไม้บุคคลวัตเหมือนคนทั้งสิ้นเช่นคลื่นจูบหินแผ่นดินร้องไห้ อติพจน์เกินจริงโอเวอร์ฉันคิดถึงเธอทุกลมหายใจ อวพจน์กล่าวน้อยเกินจริงเงินทองทุกสิ่งบาทเดียวฉันก็ไร้ นามในใช้สิ่งเด่นชี้เมืองราชบุรีเรียกเมืองโอ่งได้สัญลักษณ์ใช้สิ่งแทนค่ากล่าวถึงดอกฟ้าคือของสูงเกินไฟ ปฏิภาคขัดแย้งจะจะเช่นแผลเป็นพระชนะเป็นมารไง โวหารอุปมานิทัศน์ขยายความให้ชัดเรื่องนิทานยกไว้ ปิดท้ายคือนาฏการหมายถึงโวหารแสดงการเคลื่อนไหว โวหารภาพพจน์ในวรรณคดีไทยถ้าท่องได้ครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิตเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ